สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้าขอกราบสบายดี FC ว่าสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้มาหาสาวาดเพิ่นหยุดงานเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาตามคำขอของ FC เนาะจ้าอ้าวสาวาดรายงานโต
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน
มื้อนี้เพิ่นสิมาโชว์ฝีมือตำบักหุ่งมื้อนี้เนาะ เม็ดกระถินก็แกะเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ตำแล้วบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นบ่ค่อยว่างดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดงานก็บ่มีเงินใช้แม่นบ่สวัสด
แม่นแม่น
อ่ะสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆเด้อจ้ะ ตำบักหุ่งฝีมือเพิ่นเนาะเบิ่งสิจับครกให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เท่าหอมกุ้มๆตำบักหุ่งเพิ่นก็ได้พู้
ตำกินซุ่มกินรวมสิ
ตาแซ่บ
กินหลายคน
หลายคนแซ่บเนาะ ซิมแล้วบ่
ยัง
ตาแซ่บแท้ซิมบัด
ตาตา
เป็นอะไร
โคตรแซ่บเลย
แซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้องเจ้าน่ะก็สิเทได้บัดนี้เนาะ เทลงถาดนี่เลยบ่ กระโตกเท พ่อแม่พี่น้อง เตรียมแล้วได้สแตงก็ได้
พอละฉัน
ถาดแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
นี่ตักแล้วเนาะ ตอนมักพริก เป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้อง
มีหอยสลี่เด้ตำใส่
บ่มีเนาะ กินตำมะหุ่งซุ่มแซวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันหยุดพักผ่อนเนาะวันอาทิตย์ ตอนบ่ายๆพ่อแม่พี่น้อง แล้วเรียบร้อยนี่หน้าตาตำมะหุ่งเนาะจ้ะปะเฮาไปกินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เม็ดกระถินเลย
เม็ดกระถินโรยก่อนพ่อแม่พี่น้อง โรยแล้วเนาะ โรยลงไปในละของแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
นบมือ
ตำเด้อกินชมตำ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ
อ้าว ชาวคอนชาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาลิ่นอยู่พี่แหละ
สบายดี
เอ
มากินตำหุ่งเด้อ
อ
สบายดีพี่น้องมากินตำมะหุงเด้อ
ว้าสดมะหุ่งคือสิแซ่บนะเฮ้ย
สวัสดฝีมือสวัสดเนาะมื้อนี้เนาะ
แซ่บแซ่บ ว้า
เอาอ่ะ มาเด้อมาเด้อ
แนวเมี่ยงก็มีนี่มาเด้อ
น้ำเมี่ยงก็มีมะกะทินเนาะ
อืม
จวดเจียดจวดเจียด
งัวไผเด้
อืม กินตำหุ่ง
ก็มีหมักกะทิน
บ่ได้ย่านเนาะ
กินเนาะผู้ บ่วงสดแล้วผู้
โทษเด้อ
อืม
จัดจิต
ก็ลูกเนาะนี่กันเนาะ
สิไปทางไหนนะฮะ
ลงละเฮ้ย อีกลูกของฉันเองเนาะอันนี้กันเนาะ
สิลงแหละ เพิ่นเพชรพ่อแม่พี่น้องกินตำมะหุ่งเนาะ สิลงแล้วบาท
เอาลงไหมเอาลงไหม
ไปแม่ไปเอาน้ำให้มันค่ะ
ไปแล้วบาทนี้
นางมันจะขึ้นนะ
ส่วนกันนะ
ผู้สดแล้วได้พ่อแม่พี่น้องผู้ป้า
บ่งส่วนกัน
ลองดูแน่น้อยก็เก่งกันนะ
เธอผู้ น้อยก็เก่งแล้วผู้โอ้
ส่วนบ่วงส่วนบ่วง
<laughs>
โอ้ เอาสดสดสด ป้ากินตอนมักเล่นน้ำได้ห่ะ
อ่า
โอ้
เอาใส่ลูก
เก่งเก่งเก่ง
ไปกินมาก็ ใกล้สิเบิดเลยเนาะ
นี่เผ็ดมาหอม ข้าวผู้ใหญ่ยังเผ็ด
ตำมะหุงจวดจาดเนาะสแตงบ่ได้กินพ่อแม่พี่น้องจะไปกินส้มมะขามน้ำข้าวเจ้าเนาะ โอ้เบิดเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะสามคนที่เพิ่นกินเนาะ สี่ทั้งบางห้ำน้อยเนาะ <laughs> เบิดแล้วหน้าดำหน้าแดงเนาะบ่ได้เนาะผู้สวัสดกับผู้
เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้
เบิดแล้วโอ้ต้องน้ำขก กินน้ำขกพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บ
แซ่บอีหลี
เบิดเลย
เบิดเลยเกลี้ยงหน่วยบักใหญ่นะพ่อแม่พี่น้องกินหลายคนรสแซ่บตีเนาะ อ้าวสแตงก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจากสวัสดิ์เพิ่นก็อิ่มแล้วสแตงบ่ได้ไปกินเนาะสิกินมะขามเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้แน่เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากสแตงสะบ้านป่า สำหรับมื้อนี้ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อันนี้
ทั้งพี่เด้เปิดน้ำคก
อิ่มแล้ว
สวัสดี
สบายดีไหมฮัม ฮัมบ๊ายบายไว้
มาแฮม
จุบลาดู
จุบลาดูฮัม
เฮ้ยพวกเลี้ยวไปพวก
ฮัมบ่เหลียวซ้ำโอ้ยบ่ให้กินน้ำโคกน้ำได้บัดนี้
มาจะกินน้ำ มาจะกินน้ำ